ครับกราบสวัสดีครับพ่อพี่น้อง FC ญาติธรรมสุขุสุขคนนะครับเด้ออาจารย์ก็ได้มาอยู่สถานที่วัดป่าเรไลครับ เอาเบิ้งพ่อพี่น้องเอ้ยมองเสียที่สั่งครับกุดดีกับปวกกินเมิดครับพ่อพี่น้องวันดีขึ้นดี ข่าวกับ ปวกกินตกลงมาใส่นะครับ มีแต่หมองจีเฮ็ดที่สร้างเด้อพ่อพี่น้องเอาบุญเอากุศล ให้พ่อพี่น้อง FC ญาติธรรมสุขุสุขคนนะครับเด้อ อาจารย์ก็เอาบุญให้เอาโชคให้ครับ งวดที่แล้วนะครับก็ถือว่าผู้ใดโชคดีอาจารย์ก็ดีใจก็คือบุญไผบุญมันนะครับพ่อพี่น้องอาจารย์ก็ได้ปล่อยไปอยู่ครับ2112ครับ2112ก็ได้ปล่อยไป012นะครับปล่อยไปก็คือ3 33นะครับอาจารย์ก็ฝันว่าอาจารย์ในหอ ก็เลยบอกว่าก็หอก็มีหอหาหอหกก็พากันออกมาใส่เด้อ ครับผู้เพิ่นโชคดีอาจารย์ก็ ดีใจครับภูมิใจโอ้เป็นไงคุณพ่อเองไหนเนี่ย
โอ้
โอ
ว่าเฮ็ดถนนหน้ทางอยู่นี่ละ
ครับผม
เฮ็ดถนนหนทางอยู่นี่ละ
เอา
รอถ่าเงินล้าน
รอถ่าเงินล้านเนาะ
รอถ่าเงินล้าน
รอถ่าเงินล้านเด้อพอเพิ่นว่ารอถ่าเงินล้านเอา
เฮ็ดตะก่อนเฮ็ดตะก่อน รอถ่าเงินล้านเฮ็ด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 มามาเฮ็ดซอย
เฮ็ดจังไดก็โชคดีละเฮา นี่คือเป็นสถานที่วัดป่าเลไลเด้อพ่อพี่น้องกำลังเฮ็ดกำลังสร้างกำลังพัฒนา นี่แหละครับบองสิได้บุญได้กุศลพ่อพี่น้อง ที่เฮามาทุ่มเทที่เฮามาเฮ็ดมาทำนี่ละ เป็นอานิสงส์ผลบุญแท้ๆเด้อพ่อพี่น้องเฮาต้องเฮ็ดต้องสร้าง ช่วงที่มีบุญมีวาสนามีลมหายใจนี่คือช่วงนี้แหละครับช่วงสิเฮ็ดสิสร้างเด้อพ่อพี่น้อง อาจารย์สมหวังก็ขอเอาบุญให้นะครับ ป่านี่ก็เป็นป่าเห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้เด้อพ่อพี่น้องยามมื้อคืนก็ว่ามันโอ้ยไฟไต่เห็ดเบิดคืนพ่อพี่น้อง เพิ่นมาไต่เห็ดเบิดคืนบ่ได้รับได้นอน ครับคักคือหยังนี่พ่อพี่น้อง ครับนี่ก็เอาดินมาเอาหินมาใส่ ครับหินมาใส่นะครับ ฝนก็ตกก็เป็นบุญเป็นกุศลนะครับก็ดีครับพ่อพี่น้อง เป็นอานิสงส์ผลบุญครับ ญาติธรรมโดยพระเดชพระคุณครูบาอาจารย์นะครับ เพิ่นก็ได้มาอยู่อาจารย์ก็เขามาอยู่นี่ก็ เขามาอยู่งวดแรกก็90แตกนะครับ90แตกก็ได้เฮ็ดบุญได้เอาน้ำเขาเอาไฟเขาครับพ่อพี่น้อง ได้ถวายโลงศพโอ้ยเป็นอานิสงส์ผลบุญเด้อพ่อพี่น้อง ครับเอาพ่อพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อครับ มองเสียดสิสร้างเฮากันเทวดาบ่ให้สร้างบ่ได้แท้ๆนอกจากเทวดาให้จังค่อยสร้างได้ ครับโอ้คัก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 พ่อพี่น้องเอาโอ้อาจารย์ใบมาพอดีตัวนี่ โอ้อาจารย์ใบเปียงไหนอาจารย์ใบนี่เอา โอ้สุดยอดนะอาจารย์ใบเด่นให้ตัวใดเนาะเอาโอ้หินเอา สุดยอดสุดยอดนะครับอาจารย์ใบเพิ่นก็ได้เด่นให้แล้วเด้อพี่น้อง เอาเบิ่งเอาเด้อครับบ่ว่าหลวงปู่หลวงตาโอ้ครับ หลวงปู่เศรษฐีธรรมกับอาจารย์ใบโอ้มื้อนั้นอาจารย์ใบเขียนตัวใดก็ฮึ จำบ่ได้เว้ย
หัวมา
อีหยังว่า5 3 538บ่อาจารย์ใบใช่มื้อนั้น โอ้คักๆเอ้า หลวงปู่ โอ้ ไว้จังไหนมาจังไหนเนาะธุดงค์มาจังไหนเนาะบัดนี้เนาะ
เวลาเขา มาลง12 ล้าน
โอ้อันนี้12 ล้านบ่ครับหลวงตา
ปูถนน
โอ้12 ล้านได้ปูถนนมันบ่ครับนี่
มาป้าเขานึงมันนั่นอยู่มันเป็นกันดารอยู่
โอ้ยังกันดานเอาฝากบุญฝากกุศลนะเด้อหลวงตาเอ้ยได้เฮ็ดได้สร้างงวดนี้เสียวจักล้านเนาะนี่
30
งวดนี้จักล้านเนาะ
30 ล้าน
คุณพ่อ300นี่เนาะ
16 ล้าน
90 ล้านแม่นบ่
96 ล้าน
เอา90 ล้านเนาะ90 ล้านฝันดีบ่เมื่อคืนคุณพ่อ
ฝันดีฝันดีฝันดี
คือได้ยินว่าฝันดีแต่ฝันว่าจังไดเอาบอกดูบอกดู
โอ้ฝันดี ฝันว่าเขาเอาผ้ามาให้ตัดให้เขาหกชุดว่าท่าน
อ้าวโอ
เขาเสียเอาน้ำเขา
้
เสียว่าเอาน้ำเขา40 บาท
โอ้หกชุด
เพิ่นอยากได้นั่นตัวผู้เพิ่นอยากได้นั่น
หกชุด40 บาทละที
หกชุดตัวละ40 บาท
ตัวละ40 บาทเด้อพี่น้องหกชุดตัวละ40 บาทครับแปลว่าจังไดเนาะบัดนี้เนาะ
ก็แปลว่า4664ต้นตัว
โอ้4664เอา 4664เด้อพี่น้อง
จังไดยาก เพิ่นอยากได้อัน ก็ที่แก่นี่ก็
เออ
ปู่8ศอกเพิ่นอยากได้อันนี้ที่แก่ โอ้ได้อัน
เออ
กับอัน
เออ
บาสีเก้าสั้น
ใบสีเก้าสั้น
กับไห ทองคำหก
โอ้เพิ่นเอาไหทองคำมาให้บุญบ่ครับ
งาน
หลวงตาเอาไหทองคำให้แล้วบ่หลวงตา
หกไห
โอ้ไหทองคำให้หกไห
เอาไปให้ ลูกหลานมันทุกข์ยากหลาย
โอ้คักๆพ่อพี่น้องนะครับ
มันบ่มีแล้ว
ปู่ 8ศอก